สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันนะคะ ทุกคน พามาดูคูโบต้านะคะเกี่ยวหลังบ้านเราอีกแล้วนะคะ ทุกคน ก็อันนี้เป็นรถลุงโชตินะคะ รองกระสอบนะคะรถนี้ ก็เป็น DC 70รองกระสอบนะคะ แต่ว่าคนรองยังไม่มา คนขับที่ลงเกี่ยวแล้ว คนรองยังไม่มาเลย อ้อมีป้ายทะเบียนด้วยนะเนี่ย 7979ว่าสัน ก็เกี่ยวนาติดกับ บ้านนั้นเลยนะคะ เป็นนาแม่รัศมีนะคะ ทุกคน ก็ไม่มีน้ำนะคะ ฟางก็สวยมาก เดี๋ยวจะเอามาให้วัวนะคะ แต่ เราจะต้องมีภารกิจไปกรอกข้าวก่อนนะคะทุกคน มีพนักงานเดินโกยข้างๆด้วย โกยที่ว่าข้าวมันล้มค่อมคันนานะคะ ถ้าไม่โกยนะเวลาเกี่ยวไปมันก็จะ ไอ้นี้นะคะ ทุกคนมันจะอยู่ตามคันนา เร็วกระสอบเต็มแล้ว นะคะ ก็นาตรงนี้เป็นนายาวเลยนะคะ ไม่ต้องมีไม่ต้องอันนี้เนาะ ไม่ต้องกราฟพลือนะคะ ทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็จะเขมรผสมไทย เพราะเราเป็นลูกเขมรนะคะ เราไม่ใช่ลูกไทยนะคะ ทุกคนแค่กระเดะอยากพูดไทยเอาไม่ใช่ นั่นแหละเนาะไม่ต้องมีคันเท่นะคะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เกี่ยวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเจ้าบัวขาวมาผูกนะคะ ทุกคน ก็มาผูกให้มันกินหญ้าตามคันนานะคะ ภาษาลาวเรียกว่าอะไรนะคันเทภาษาเขมรพลือภาษาไทยคันนาวะ
ยังไง กูอะคุยเมาละรู้เด้อ จ้าสระตูมัด
สระตึงมัดแทนควายใช่ไหม
ไหลมันไม่กิน
<laughs>
เนี่ยนายยัวเนี่ยจะมาใหญ่ดิตังจะมาใหญ่ สนามมันพอดบังดูติมือเตา เรียนแต่ได้เต้มือเตาสนามแต่บังดูไว้ រួចមើលទៅព្រាទៅនោះ ចាញ៉ាំទៅបងគូរួទៅមើល ថាញ៉ាំគិនគិនតាមមកមក
ก็มีคน ผู้คุมนะคะ ผู้คุมเดินเก็บตาม2คนนะคะทุกคนแล้วก็คนเดินเจอีก2คนนะคะ คนรองกระสอบ1คน ก็สำหรับ DC 70 คันนี้ก็ถือว่าสุดจัดนะคะนาแปลงยาวนะคะ แปลงยาวยาวไปนู่นเลยนะคะ ทุกคนก็ คนเดินตาม5คนนะคะ คนขับ1คนรวมเป็น6คนนะคะ ทุกคน <laughs> สุดจัดมากก็บรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือ ฟ้าครึ้มๆแล้วนะคะ ทุกคนมันเริ่มสตุมแล้วว่าอันนี้ก็เกือบ3 โมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ ไปช่วยแม่เก็บข้าว กันนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรา ไปเลยดีกว่าเนาะ ย่านมันฝนตกพ่อแม่พี่น้องบ่แม่นอีหยังดอกค่ะ
สบาย สบายจุดเมีย สบายจุดยากเจ็บเอาเนาะ ก็เจ็บจุดแต่สบายเจ็บจุด พูดได้เงินคืนจอ โอ้ไงกันนะ กินกินนะ เอาเรามาเต็มคือน้ำกระเดิมมือเอา เด็กรู้ที่อะไร ผมนอกไม่เงินคิวลืมคิวลืม คิวลืมจะทัด เรามูตอนนี้จะเรียกปาก เดินกินปรีปีตึงปาก เป่าเป่าเป่าปั๊บรู้ไปกบาลคุณ จับปั๊บ ถ้าหอบคิวลืมคิวลืม จับเรียนแย่เองเนาะ มันตุ้มสนำเลย พยเกณฑ์โคตาเรียก ไปช่วยไอ้เว้ยเราอย่าช่วยกีปะโซกีตั้งตุ๊กตาบ่อ้อยนี่ว่าไอ้จะน่าเพียงกันเฮ้ยไอ้ โอ้ยที่ไม่ได้ไปช่วย
ไม่ได้
โอ้ ไอ้ขอบคุณปะโซยังสวัสดีครับปะโซยัง
ขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่ะ
โอ
โอ้ดูนะคะสิวซะ
้
<laughs>
ตาย
เสร็จแล้วนะคะทุกคน
3 วัน 3 วันที่ไปช่วยเว้ยเราไปช่วยที่สิ่งน้องปะโซกีตั้งตุ๊กตาโอ้ย
แม่ถือโทรศัพท์
มาไง
ไม่ถึงมาไงด้วยซ้ำ
ครึ่งวัน 2-3 ชั่วโมง โอ้โห
แม่ยืมเล่นก่อนแม่ยืมเล่นก่อน เดี๋ยวมาตรงนี้ดิ